บทที่ 63 พบนารีผล วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ภิกษุชาวไทยทั้ง7รูปก็ลาเจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลีเพื่อเดินทางไปเขา สิคิริยา รถบัสไปรับคฤหัสถ์ที่โรงแรมก่อนแล้วจึงมารับพระภิกษุ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ท่านได้มีเวลาปฏิบัติสมณกิจ มีลงอุโบสถทำวัดสวดมนต์เป็นต้น บรรดาญาติโยมได้ร่วมกันทอดผ้าป่า และถวายปัจจัยบำรุงวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้พระอุบาลีที่ท่านได้ทำหน้าที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาให้ยืนยาวมาถึงปัจจุบัน เวลา 9 นาฬิกา รถบัสก็มาจอดที่ลานจอดรถเชิงเขาสิคิริยา พระครูบุญมี ทำหน้าที่มัคคุเทศก์นิมนต์พระภิกษุและเชิญชวนคฤหัสถ์ลงจากรถ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนยอดเขากันนะครับ เขาทำทางเดินไว้เป็นช่วงๆ บางแห่งที่ชันมากก็จะมีบันไดเหล็กให้ไต่ขึ้นไป ที่ไม่ชันนักก็จะมีรถขนาดกว้างพอเดินสวนกันได้ ก็ขอให้เดินอย่างระมัดระวัง บนยอดเขามีอะไรคะท่าน หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยรับสั่งถาม มีพระราชวังของกษัตริย์โบราณจโยมหม่อมเจ้า พระองค์ทรงใช้สร้างพระราชวังไว้สำหรับประทับแรมเวลาเสด็จมาทรงล่าสัตว์ ทำไมถึงสร้างบนยอดเขาคะ แบบนี้คนสร้างก็ลำบากแย่เพราะต้องขนวัสดุขึ้นไปบนเขา รับสั่งถามอีก พระมัคคุเทศก์จึงอธิบาย เป็นความเชื่อของชาวฮินดูว่าการอยู่ในที่สูงจะได้ใกล้ชิดกับเทพเจ้าบนสวรรค์ เขา สิคิริยาเดิมชื่อเขาสีหคีรีแปลว่าภูเขาแห่งราชสีห์เพราะมีรูปร่างคล้ายราชสีห์หมอบ ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวต่างประเทศ แต่สำหรับชาวฮินดูนั้นเขายังคงเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และพยายามขึ้นไปให้ถึงยอดเขาเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับเทพเจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากัน พยายามขึ้นให้ถึงยอดเขานะครับ ถ้าหลงกันก็ให้กลับมารอที่รถ เราจะออกจากที่นี่ 11 นาฬิกา แล้วตรงไปยังเมืองโคลัมโบ โดยไม่แวะที่ไหนอีก อาหารกลางวันเตรียมมาในรถแล้ว เราฉันเพลและรับประทานอาหารกันในรถ เข้าใจตามนี้แล้ว นิมนต์และเชิญลงจากรถได้ อย่าลืมมาให้ทันเวลานะครับ เราจะออกจากที่นี่ 11 นาฬิกาตรง ให้ทันประชุมตอนบ่าย 2 โมง ประชุมเสร็จก็จะไปสนามบินกันเลย ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์จึงลงจากรถก่อน คฤหัสถ์ลงทีหลัง แล้วก็พากันเดินขึ้นเขาปะปนกับชาวต่างประเทศ และชาวศรีลังกาซึ่งพากันมาชมทัศนียภาพของภูเขาลูกนี้ เวลาผ่านไป 20 นาที ท่านพระครูก็ไม่เห็นภิกษุอีก6รูป ส่วนญาติโยมก็มีแต่อาจารย์เนื่อง วัย 70 แต่ผู้เดียวที่เดินตามหลังท่านมา คณะเราหายไปไหนกันหมด ท่านถาม อาจารย์เนื่องเหลียวหลังไปดูแล้วตอบว่า เมื่อกี้ยังเดินตามดิฉันมาอยู่เลยค่ะ เผลอเดี๋ยวเดียว หลงกันเสียแล้ว โยมคอยดูอาตมาไว้นะ อย่าให้หลงกันล่ะ เพราะอย่างน้อยก็จะได้มีเพื่อนกลับไปที่รถ เจ้าค่ะ ดิฉันไม่ยอมให้ท่านคลาดสายตาแน่ มิฉะนั้นอาจจะต้องอยู่เฝ้าภูเขาลูกนี้ เพราะกลับไม่ถูก จะพูดภาษาสิงหลอย่างท่านก็ไม่ได้ ครั้นจะใช้ภาษาอังกฤษหรือก็งูงูปลาปลา เพราะดิฉันเป็นครูภาษาไทย และเกษียณมาตั้ง10 ปีแล้ว อาจารย์วัย70ตอบอย่างรักตัว กลัวถูกทิ้ง เมื่อเดินมาถึงทางชัน ซึ่งมีบันไดเหล็กแคบๆ ให้ปีนขึ้นไป ก็ให้ท่านพระครูขึ้นก่อน แล้วจึงตามขึ้นไปติดๆ เดินไปได้พักใหญ่ๆ ก็รู้สึกเหนื่อยด้วยวัย และสังขารไม่อำนวยท่านคะ หยุดพักสักครู่ก่อนได้ไหมคะ ดิฉันเหนื่อยค่ะ อ้าว เหนื่อยแล้วหรือ ถ้าพักประเดี๋ยวก็จะลงมาไม่ทันเวลารถออก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อาตมาจะบอกวิธีแก้เหนื่อย โยมเคยเข้ากรรมฐานมาบ้างหรือยัง ยังไม่เคยค่ะ ดิฉันเคยแต่สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น คิดว่ากลับเมืองไทยคราวนี้ เห็นจะต้องขออนุญาตไปเข้ากรรมฐานที่วัดของท่านดิฉันเห็นท่านมีอะไรอะไรพิเศษไปกว่าพระคุณเจ้าที่ดิฉันได้รู้จัก พิเศษที่ว่าท่านคงได้มาจากการเจริญพระกรรมฐานใช่ไหมเจ้าคะ ท่านพระครูไม่ตอบ เพราะไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาพูดกัน ท่านพระครูไม่ตอบเพราะไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาพูดจากันหากเป็นเรื่องของการปฏิบัติ พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติจึงจะรู้การพูดไม่อาจทำให้รู้ได้ เอาไว้โยมไปเข้ากรรมฐานแล้วจะรู้เอง วัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขา อาตมาจะบอกเคล็ดว่า เดินอย่างไรจะไม่ให้เหนื่อย โยมฟังให้ดีนะ อันดับแรกให้หายใจยาวๆหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆแล้วจะรู้สึกว่ามีพลัง เพราะลมหายใจเป็นพลังชีวิต ถ้าไม่หายใจชีวิตก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ลำดับต่อไปก็ให้ตั้งสติไว้ที่เท้า เมื่อไต่บันไดก็ให้กำหนดยกหนอ พร้อมกับยกเท้าขึ้น และกำหนดเหยียบหนอขณะเหยียบขั้นบันได เดินกำหนดยกหนอเหยียบหนอไปเรื่อยๆ ตามอาการที่เป็นจริง เมื่อถึงทางลาด ก็ไม่ต้องยกเท้าสูงเหมือนตอนขึ้นบันได ให้เปลี่ยนมากำหนดว่า ขวาย่างหนอ ขณะก้าวเท้าขวา ซ้ายย่างหนอขณะก้าวเท้าซ้าย ถ้าเดินเร็วก็กำหนดขวาซ้ายขวาซ้าย ก็พอ ลองทำดูนะโยมนะ อาตมาทำได้ผลมาแล้ว อาจารย์เนื่องทำตามที่ท่านพระครูแนะนำ อาศัยที่สวดมนต์ทำวัดทุกวัน จิตตั้งมั่นได้เร็ว และสามารถเดินขึ้นมาถึงยอดเขาได้อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เคล็ดลับของท่านวิเศษจริงๆเจ้าค่ะ ดิฉันไม่รู้สึกเหนื่อยเลย นี่ดิฉันนำไปบอกคนอื่นได้ไหมเจ้าคะ ได้แต่ต้องเลือกคน คือต้องดูว่าคนคนนั้นเขามีทุนอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีทุนถึงบอกไปเปล่าประโยชน์ เขาทำไม่ได้แน่ สำหรับโยมอาตมามองหน้าก็รู้ว่ามีทุนอยู่มาก โยมจึงปฏิบัติตามได้อย่างง่ายดาย ทุนที่ว่านี้อาตมาหมายถึงบุญกุศล โยมมีบุญกุศลที่เกิดจากภาวนามัย อาตมาจึงบอกเคล็ดลับให้ ดิฉันต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ พูดพร้อมกับกระพุ่มมือไหว้ แม้ข้างบนนี้อากาศดีจังนะเจ้าค่ะ รู้สึกว่าหายใจได้คล่อง นี่กระมังที่คนฮินดูเขารู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ชิดเทพพระเจ้าบนสวรรค์ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นลองช่วยกันมองหาพวกเราสิ เผื่อจะมีคนขึ้นมาถึงก่อน คงไม่มีหรอกเจ้าค่ะเพราะท่านเดินออกหน้าคนอื่นๆแล้วดิฉันก็ตามท่านมาติดๆนั่งรอสักประเดี๋ยวอาจจะมีคนตามมา ว่าแต่ว่าไม่มีที่ให้นั่งเลยทำอย่างไรดีแล้วเจ้าคะ ไม่เป็นไรอาตมาไม่เมื่อย ถ้าโยมจะนั่งก็นั่งลงกับพื้นนั่นแหละ อาตมาขอเดินดูทางโน้นหน่อย ท่านเดินไปที่มุมเขาด้านทิศเหนือ มองลงไปข้างล่าง เห็นผู้คนตัวเท่ามด รถบัสคันเท่ากล่องไม้ขีด จึงเดินมาบอกอาจารย์เนื่อง เขาลูกนี้สูงมากนะโยม อาตมามองลงไปข้างล่างเห็นคนตัวเท่ามด โยมจะดูไหม ตรงมุมนั้นน่ะ คงไม่หรอกเจ้าค่ะ ดิฉันกลัวตาลาย เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปจะลำบาก ดิฉันอายุ70แล้วนะเจ้าค่ะ ขึ้นมาถึงบนนี้ได้ก็นับว่าบุญแล้ว จริงสิ อาตมานึกว่าโยมอายุไล่เลี่ยกับอาตมา ที่แท้70แล้วหรือ เจ้าค่ะ70เต็มก่อนที่จะมาศรีลังกาวันเดียวเอง นี่กี่โมงแล้ว ท่านเปลี่ยนเรื่องถาม อาจารย์เนื่องดูนาฬิกาข้อมือข้างซ้ายแล้วเรียนท่านว่า 10 โมงตรงเจ้าค่ะ แสดงว่าเราขึ้นมาใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงไม่น่าเชื่อนะเจ้าค่ะ ว่าจะเป็นไปได้ อาจารย์วัย70รู้สึกชงน ที่เป็นไปได้เพราะอาตมาใช้คาถาย่นระยะทางนั่นต่างหาก ท่านพระครูพูดในใจ ส่วนนอกใจนั้นท่านพูดว่า เราลงกันเถอะประเดี๋ยวจะไม่ทันรถ อาตมารับรองว่าคณะเราไม่มีใครมาถึงยอดเขาเพราะต้องใช้เวลามาก และพระครูบุญมีท่านให้เวลาแค่2 ชั่วโมงซึ่งไม่พอที่จะขึ้นและลงให้ทัน 11 นาฬิกา สงสัยท่านคงไม่ขึ้น จึงให้เวลาแค่นั้น ลงก็ดีเหมือนกันเจ้าค่ะ ดิฉันดูดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากอากาศบริสุทธิ์กว่าข้างล่าง น่าจะมีพระพุทธรูปให้กราบสักองค์ก็ยังดี อาจารย์วัย70บ่นไกลๆ แล้วก็ลุกขึ้นเดินตามท่านพระครูลงมา ขาลงไม่ต้องเหนื่อยเท่าขาขึ้น หากก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ท่านพระครูนั้นต้องระวังเป็น2 เท่า เพราะขาลงต้องสวนกับคนที่เดินขึ้น ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ด้วยเกรงจะมีสีกาเดินมาชน เดินยังไม่ถึงครึ่งทางท่านรู้สึกปวดเบา หากก็คิดว่ากลั้นเอาไว้จนกว่าจะถึงข้างล่าง ทว่าอาการปวดกลับรุนแรงขึ้น จนไม่อาจกลั้นได้ จึงบอกอาจารย์เนื่องว่า โยมอาตมาปวดท้องเบา ช่วยมองหาที่ให้เบาหน่อยเถอะ คงยากนะเจ้าคะ คนเดินออกพลุกพล่านอย่างนี้ คงหายาก ยังไงท่านกลั้นเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน ถึงข้างล่างค่อยเข้าห้องสุขา อาจารย์เนื่องตอบ คิดในใจว่า เราหิวน้ำแต่ท่านกลับปวดปัสสาวะ เรียกว่าทุกข์กันคนละแบบ กลั้นไม่ไหวหรอกโยม มันทำท่าจะปริบออกมาแล้วละ ท่านท่องคาถาสิเจ้าคะ คาถาบทไหนก็ได้ที่ทำให้หายปวด ดิฉันกำลังกระหายน้ำท่านช่วยให้คาถาทำให้ไม่กระหายน้ำด้วยเถิดเจ้าค่ะ อาตมาไม่มีคาถาที่ว่านั้นหรอกโยม โอ้โหทำไมโยมคิดไปไกลถึงขนาดนั้น ถ้าอาตมามีคาถากลั้นเบา กลั้นหนักได้ก็ดีนะสิ เรื่องอย่างนี้มันเป็นกฎธรรมชาติใจโยม ไม่มีใครฝืนกฎธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้วิเศษมาจากไหน ที่สำคัญคืออาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษ ฉะนั้นจึงไม่มีทั้งคาถากลั้นหนักกลั้นเบา และคาถาแก้กระหายน้ำ เพราะว่าฝืนกฎธรรมชาติไม่ได้ นี่อาตมาปวดเบาจนแทบจะปริบออกมาแล้ว ช่วยมองหาที่ลับตา ให้คนปลดทุกข์หน่อยเถอะ อย่าให้อาตมาต้องรบกวนท้าวจักรินเทวราชอีกเลย ท่านพูดอะไรนะดิฉันไม่เข้าใจ สงสัยท่านปวดมากจนเพ้อ อาจารย์เนื่องลงความเห็น อาตมาไม่ได้เพ้อ เอาเถอะแล้วจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ช่วยมองหาที่ให้อาตมาปลดทุกข์ก่อน อาจารย์วัย70เห็นอาการกระสับกระส่ายของท่านพระครูก็ให้รู้สึกสงสาร บังเอิญสายตาเหลือบไปเห็นทางเดินเล็กๆด้านขวามือ จึงเรียนท่านว่า ท่านเจ้าคะ ทางขวามือมีทางเดินเล็กๆแยกออกไป ท่านลองเดินออกไปดูเผื่อจะมีที่ลับตาคนจะได้จัดการปลดทุกข์ออกไปเสีย ดิฉันจะเดินตามไปห่างๆเผื่อหลงจะได้มีเพื่อน ใครหลงอาตมาหรือโยม ใครก็ได้ ถ้าท่านหลงก็ยังมีดิฉันเป็นเพื่อน หรือว่าถ้าดิฉันหลงก็ยังมีท่านเป็นเพื่อน นิมนต์เดินแยกไปทางขวาเลยเจ้าค่ะ ท่านพระครูรับนิมนต์อย่างง่ายดาย ด้วยรู้สึกทุกข์เจียนจะทนไม่ไหว ท่านเดินลัดเลาะไปตามทางแคบๆ ซึ่งวกวนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ตรงซอกเขา หันไปบอกอาจารย์เนื่องว่า ได้ที่แล้วโยมรอเดี๋ยวนะ อาตมาขอเข้าไปในถ้ำหน่อย นิมนต์เจ้าค่ะ ขอให้หายทุกข์หายโศกนะเจ้าค่ะ อาจารย์วัย70อวยชัยให้พร ขอบใจโยมมาก ถ้าโยมกระหายน้ำจนทนไม่ไหว ก็ให้ดื่มปัสสาวะของตัวเองนะ ใช้เป็นยาแก้กระษัยได้ดีอีกด้วย สมัยพุทธกาล เวลาภิกษุอาพาธ พระพุทธองค์ตรัสแนะนำให้ดื่มน้ำมูดของตัวเองเพื่อรักษาโรค ต้องของตัวเองนะอย่าไปดื่มของคนอื่น น้ำมูดก็คือน้ำปัสสาวะ ดิฉันพอทนได้เจ้าค่ะ คงไม่ถึงกับต้องดื่มน้ำปัสสาวะตัวเอง นิมนต์ท่านเถิดเจ้าค่ะ ท่านพระครูเดิน เข้าไปในถ้ำ หมายจะหาที่ถ่ายเบา เมื่อเดินลึกเข้าไป แสงสว่างก็น้อยลงทุกทีทุกที ครั้นจะเข้าไปถึงกลางถ้ำก็ต้องหยุดชะงักเมื่อพบคนนั่งอยู่บนแท่นหินซึ่งสูงจากพื้นราว1 ศอก เพ่งดู ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นใคร เมื่อสายตาชินกับความมืดก็พบว่า ผู้ที่ท่านเห็นเป็นพระสิงหน นุ่งห่มจีวรดำ นั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่ จึงนั่งลงกราบ3 ครั้ง และเพ่งพิจารณาอย่างพินิจพิเคราะห์ ภิกษุรูปนี้อายุคงอยู่ในราว50 เศษ ผมยาวประมาณ1 นิ้ว หนวดเคราเฟิ้มแสดงว่าไม่ได้โกนมาหลายเดือน เมื่อพิจารณาดูใกล้ๆ จึงรู้ว่าจีวรที่ท่านห่มนั้นไม่ใช่สีดำ หากเป็นสีน้ำตาลไหม้ เมื่อเข้ามาอยู่ในถ้ำมืดๆจึงเห็นเป็นสีดำ ภาพของภิกษุสิงหนทำให้ท่านนึกไปถึงหลวงพ่อในป่า ชลอยพระรูปนี้จะมีคุณวิเศษเช่นเดียวกับหลวงพ่อในป่ารูปนั้นกระมัง แต่แล้วความคิดดังกล่าว ก็มาลายไปสิ้น เมื่อพบว่าเบื้องหลังของพระสิงหนมีสตรีสาวสวยยืนอยู่ในชุดวันเกิด อคติพลันเกิดขึ้น ท่านนึกตำหนิบรรพชิตตรงหน้าว่า พระลามกแอบเอาผู้หญิงเข้ามาไว้ในถ้ำ ทันใดนั้นผู้ที่นั่งขัดสมาธิก็ลืมตาขึ้น พูดกับท่านด้วยภาษาสิงหนว่า อย่าด่วนตำหนิผม ขอให้ดูใหม่อีกทีว่า ใช่ผู้หญิงหรือเปล่า อย่าดูด้วยตาเนื้อ แต่จงดูด้วยวรญาณหรือวรปัญญา ถ้อยคำของพระสิงหนทำให้ท่านพระครูรู้ว่า ท่านไม่ใช่พระธรรมดา แต่จะต้องเป็นพระอภิญญา ถึงได้อ่านใจผู้อื่นได้ ท่านจึงดูใหม่อีกครั้งโดยใช้วรปัญญาแทนตาเนื้อ แล้วจึงรู้ว่าสิ่งที่ท่านเห็นไม่ใช่ผู้หญิง หากเป็นผลไม้ ด้วยว่าที่ศีรษะมีขั้วคล้ายขั้วมังคุดติดอยู่ พลันท่านก็นึกถึงเรื่องที่ยายเล่าให้ฟังสมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก จึงถามพระสิงหนว่า มัคคลีผลใช่ไหม ถูกแล้ว มัคคลีผลกับนารีผลเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันจะเรียกมัคคลีผลหรือนารีผลก็ได้ที่จริงต้องเรียกมัคคลีผลเพราะมันเป็นช่องทางแห่งกามคุณ เป็นที่ตั้งแห่งกามคุณทั้งห้า คือรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส บุรุษใดได้เห็นจะติดใจไหลหลง ท่านได้กลิ่นไหมล่ะนั่นแหละกลิ่นเขาละ หอมตลบอบอวนไปทั้งถ้ำเลย ท่านพระครูจึงได้คำตอบว่ากลิ่นหอมประหลาดมากระทบจมูกท่าน ตั้งแต่ย่างกรายเข้ามาในถ้ำนั้นเป็นกลิ่นอะไร ท่านได้สิ่งนี้มาจากไหนครับ ป่าหิมพานต์ แสดงว่าท่านได้ฌานสมาบัติ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ท่านเองก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่มีความเพียรพยายาม มันไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหม ท่านพระครูไม่ตอบ หากพูดกับพระสิงหนว่า กระผมขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ นิมนต์ เมื่อได้รับอนุญาตภิกษุวัย40เศษจึงคลานเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะดูให้ละเอียด สิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง บัดนี้มันได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว คำทำนายของหลวงตา หลวงปู่นาคและหลวงพ่อสดที่ว่าท่านจะได้พบนารีผลที่ประเทศศรีลังกาตอนอายุ 43 บัดนี้ท่านได้พบแล้ว